หลวงปู่สวงวัดไพรพัฒนา อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ หลวงปู่สวงที่เรารู้จักกันในนามนี้ในปัจจุบันนั้น เมื่อก่อนนี้ชาวบ้านในท้องถิ่นอำเภอขุขันธ์และอำเภอใกล้เคียงที่มีภูมิลำเนาอยู่แถบชายแดนตามเชิงเขาพนมดงรัก หรือเรียกว่าพนมดองแรก ซึ่งเป็นแนวเขตแดนระหว่างกัมพูชากับประเทศไทย มักจะเห็นว่าท่านเป็นผู้ทรงศีลปฏิบัติธรรม พักอาศัยอยู่ตามกระท่อมในไร่นาของชาวบ้านโคก และเวียนไปที่นั่นที่นี่บ้าง นานๆจะกลับมาเห็นในที่เดิมอีก ในสายตาและความเข้าใจของชาวบ้านในสมัยนั้น มองว่าท่านในฐานะผู้มีคุณวิเศษ เหนือคนทั่วไป และเรียกขานว่าลูกเอาเบาะหรือลูกตาเบาะ เป็นภาษาเขมร หมายถึงพระดาบส ซึ่งเป็นผู้รักษาศีลอยู่ตามถ้ำเขาลำนาวไพร ในสมัยนั้นยังมีป่าพันไม้อุดมสมบูรณ์ และมีสัตว์ป่านานาพันธุ์ ได้มีลูกศิษย์ติดตามหลวงปู่ เดินธุดงค์ตามป่าเขา แถบชายแดนไทย ตลอดจนถึงประเทศเขมรแต่ก็อยู่กับหลวงปู่ได้ไม่นาน จำต้องกลับบ้าน เนื่องจากทนความยากลำบากไม่ไหว หลวงปู่จึงเดินธุดงค์ไปในที่ต่างๆ ตามลำพังเป็นส่วนมาก ไม่มีใครทราบถิ่นกำเนิดและอายุของหลวงปู่ที่แท้จริง ได้รู้แต่ว่าหลวงปู่เป็นชาวเขมรต่ำ ได้เข้ามาในประเทศไทยนานแล้ว คนแก่คนเฒ่า ผู้สูงอายุที่เคยเห็นท่านบอกว่า ตั้งแต่เป็นเด็กๆ เกิดมาก็เห็นท่านในสภาพลักษณะเหมือนที่เห็นในปัจจุบัน ถ้าผิดไปจากเดิมไปบ้างก็เล็กน้อยเท่านั้น ประกอบด้วย หลวงปู่เป็นคนพูดน้อย และไม่เคยเล่าประวัติส่วนตัวให้ใครฟัง จึงไม่มีใครที่จะสามารถรู้อายุและประวัติที่แท้จริงของท่านได้ ชาวบ้านแถบนี้พบเห็นหลวงปู่บ่อยๆ ที่ชายป่า บ้านตะเคียนราม วัดตะเคียนราม อำเภอภูสิงห์ บ้านลุมพุก บ้านโคกโพน ตำบลกันทรารม อำเภอขุขันธ์ และหมู่บ้านอื่นๆ เกือบทุกหมู่บ้าน ในบริเวณตลอดแนวชายแดน ท่านจะเดินทางไปมาอยู่ในบริเวณแถบนี้โดยตลอด แต่ก็จะไม่อยู่เป็นประจำในที่แห่งเดียวเป็นเวลานานๆ บางทีหลวงปู่จะหายไปนานถึง สองสาม ปี จึงจะกลับมาใหม่อีกครั้ง โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าหลวงปู่ไปอยู่ไหนมา ในช่วงหลังมานี้จะพบหลวงปู่จำอยู่ในกระท่อมในนา บริเวณต้นโทบ้านขยอง วัดโคกแก้ว บ้านโคกเจริญ กระท่อมกลางนา ระหว่างบ้านละลม กับบ้านจะบก กระท่อมบ้านรุน อำเภอบัวเชษ และบ้านอื่นๆ ในท้องถิ่นเดียวกันนี้ ในระยะหลังนี้ได้มีผู้ปวารณาเป็นลูกศิษย์ อาสาขับรถให้หลวงปู่ ได้เดินทางไปในที่ต่างๆ ทำให้มีผู้รู้จักหลวงปู่มากขึ้น ไปเกือบทุกจังหวัดในประเทศไทย ในแต่ละวันจะมีผู้เดินทางเข้ามากราบไหว้ หลวงปู่เป็นประจำและมีจำนวนมาก จึงทำให้บางคนก็สมหวังได้มีโอกาสกราบนมัสการ บางคนมาก็ไม่พบ ต้องคอยหลวงปู่เป็นเวลานานกว่าหลวงปู่จะกลับมา ถึงแม้จะต้องพบกับความลำบากเพียงใด ลูกศิษย์ก็ทนรอได้ เพียงขอให้ได้มีโอกาสกราบนมัสการหลวงปู่สักครั้งในชีวิต หลวงปู่เป็นพระที่มักน้อย สันโดษ สมถะ มีความอุเบกขาสูงสุด ให้ความเมตตากับผู้ที่ได้พบเห็นทุกคน ให้ความสำคัญกับทุกคนเท่ากันหมด ไม่ว่าเขาคนนั้นจะเป็นคนยากจน เป็นเศรษฐี คนเข็นใจ หรือรู้จักหลวงปู่มานาน ก่อนหลัง หรือได้ติดตามรับใช้หลวงปู่มานานมากๆก็ตาม ท่านไม่เคยเอ่ยปาก นับว่าเป็นสิทธิ์ หรือให้สิทธิพิเศษแก่คนใดคนหนึ่ง โดยเฉพาะแม้แต่คนเดียว ทุกคนจะได้รับความเมตตาจากหลวงปู่เท่ากัน จึงทำให้มีผู้มากราบไหว้หลวงปู่เป็นประจำ และจะกลับมากราบไหว้หลวงปู่อีก เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ ความเป็นอยู่ของหลวงปู่ท่านอยู่อย่างเรียบง่าย จำวัดอยู่ตามกระท่อมปลายนาหลังเล็กๆ มีเพียงไม้กระดานเพียงไม่กี่แผ่น บางครั้งก็มีเพียง สองถึงสาม แผ่น พอนอนได้เท่านั้น ทุกแห่งที่หลวงปู่จำวัดอยู่ จะมีเสาไม้ไผ่สูงสูงปักอยู่ มีเชือกขึงระหว่างกระท่อมกับเสาไม้ หรือต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆ มีว่าวขนาดใหญ่ ทำด้วยจีวร หรือกระดาษผูกไว้เป็นสัญลักษณ์ และที่สำคัญคือหลวงปู่จะก่อกองไฟไว้เสมอ บางครั้งลูกศิษย์เอาของไปถวาย หลวงปู่ก็จะโยนเข้ากองไฟ ฉะนั้นถ้าเห็นว่ากระท่อมใดมีสิ่งของดังกล่าว ก็หมายความว่าที่แห่งนั้นหลวงปู่เคยจำวัดหรือเคยอยู่มาก่อน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนหลวงปู่ละสังขาร ตามปกติหลวงปู่จะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง สามารถนั่งรถเดินทางไปไหนมาไหนได้ เป็นเวลาติดต่อกันหลายวัน โดยหยุดพักเพียงเล็กน้อย ท่านก็ไม่ค่อยเจ็บป่วย หรือแสดงอาการว่าเหน็ดเหนื่อยแต่อย่างใด จะมีบ้างก็เป็นการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆ และก็หายได้ในเร็ววัน โดยไม่เคยฉันยา เพิ่งจะมีอาการป่วยปรากฏในไม่กี่เดือนหลังมานี้ หลวงปู่มีอาการป่วยและไม่ฉันอาหารติดต่อกันมาเป็นเวลาหลายวัน วันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา หลวงปู่ได้เดินทางเข้าไปในจังหวัดศรีสะเกษ และได้พบกับลูกศิษย์ คือนายสมยศ ที่ธนาคารกรุงเทพจำกัด สาขาศรีสะเกษ ซึ่งขณะนั้นหลวงปู่เองก็มีอาการป่วย คือมีเสมหะและเสียงแหบแห้ง พูดฟังไม่ค่อยชัด และได้ออกจากธนาคารกรุงเทพไปที่บ้านอาจารย์ทวีศักดิ์ ในระหว่างที่ลูกศิษย์หารือกันว่าจะพาหลวงปู่ไปหาหมอที่อำเภอประโคนชัย เป็นคุณหมอไฮ หลวงปู่ก็ตื่นขึ้นมาและขอน้ำล้างหน้า หลวงปู่ได้บอกกับนายสมยศว่าจะขอกลับไปบ้านที่ตะเคียนรามด้วย พวกลูกศิษย์ที่อยู่ในขณะนั้นก็ได้ขอร้องให้หลวงปู่ไปหาหมอที่อำเภอประโคนชัย แต่หลวงปู่ไม่ยอม จึงได้พาหลวงปู่ไปที่บ้านตะเคียนราม ถึงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกา หลวงปู่ได้นั่งอยู่ในรถสักครู่ใหญ่ๆ และได้บอกให้ลูกศิษย์ก่อไฟ และลงไปผิงไฟ ลูกศิษย์ก็ติดตามมา มีนายสัญชัยเป็นเจ้าของรถ นายดุงกับภรรยา นายสมยศเจ้าของบ้าน และหลวงปู่ได้ผิงไฟ และให้นวดเฟ้นให้ จนถึงเวลาประมาณตีหนึ่งเศษ หลวงปู่ก็บอกว่าจะไปตามทางของเพลา โดยมีเพียงหลวงปู่และนายสัญชัยเป็นผู้ขับรถเท่านั้น และหลวงปู่ได้เดินทางไปที่กระท่อมข้างวัดบ้านจะบก จนกระทั่งถึงเวลาประมาณบ่ายสองโมงของวันที่ แปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม อาการป่วยของหลวงปู่ก็กำเริบหนักขึ้น หลวงปู่ได้บอกกับลูกศิษย์ว่าจะไปที่บ้านรุน และได้ให้นายกันหา ลูกศิษย์ผู้ใกล้ชิดคนหนึ่ง ซึ่งอยู่บ้านละลม ถอดเสื้อออกมาเพื่อพัดด้านหลังให้กับหลวงปู่ หลังจากพักอยู่นานพอสมควร ก็ได้บอกให้ลูกศิษย์ที่รวมกันอยู่ในกระท่อมในขณะนั้น ช่วยกันงัดแผ่นไม้กระดานที่หลวงปู่นั่งทับอยู่ออกมาหนึ่งแผ่น ทั้งที่หลวงปู่ยังนั่งอยู่บนแผ่นกระดานนั้น พองัดออกมา หลวงปู่ก็ได้พนมมือไหว้ไปทุกสารทิศ เสร็จแล้วก็ให้ลูกศิษย์หามท่านออกมาจากกระท่อม และวางลงพื้นดินด้านทิศเหนือ อยู่ระหว่างกระท่อมกับต้นมะขาม โดยหลวงปู่หันหน้าเข้ากระท่อม ขณะนั้นมีผู้นำน้ำดื่มบรรจุขวดมาถวายสองขวด หลวงปู่ได้เทน้ำรดตนเองจากศีรษะ ลงมาจนเปียกโชกไปทั่วทั้งตัว คล้ายกับเป็นการส่งน้ำครั้งสุดท้าย นายสัญชัยผู้ขับรถให้หลวงปู่นั่งเป็นประจำ ได้นำรถออกมาจอดใกล้ๆ และช่วยกันหามหลวงปู่ขึ้นรถ และขับตรงไปที่กระท่อมบ้านรุน อำเภอบัวเชษ จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายสุข หรือนายดุง คนบ้านเจก อำเภอขุขันธ์ ขับรถติดตามไปเพียงคนเดียว ก่อนจะถึงกระท่อม นายสัญชัยได้หยุดรถที่หน้าบ้านนายน้อย เพื่อจะบอกให้นายน้อยตามไป แต่หลวงปู่ได้บอกให้นายสัญชัย ขับรถไปที่กระท่อมโดยเร็ว โดยบอกว่า เตวกระตวม เตวกระตรวม กระตวม พอถึงกระท่อม ได้อุ้มปู่ไปที่แคร่ ในกระท่อม และช่วยกันก่อกองไฟ เพื่อให้ความอบอุ่น นายสุขได้อาสาขอออกไปข้างนอก เพื่อจัดหาอาหารมาถวายหลวงปู่ และรับประทานกัน นายสุขได้ไปที่บ้านโคกชาติ ตำบลไพรพัฒนา ไปพบนายจุกและนางเล็ก ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่เช่นเดียวกัน และได้บอกให้รีบไป หาหลวงปู่ที่บ้านรุน เพื่อดูอาการป่วยของหลวงปู่ ซึ่งมีอาการหนักกว่าทุกคราว นางเล็กได้จัดหาอาหารให้กับนายสุข ส่วนตัวเองกับสามีได้ขับรถตามไปทีหลัง พอมาถึงกระท่อมปรากฏว่านายสัญชัยขับรถออกไปข้างนอก พวกที่อยู่ก็รีบหุงหาอาหารเพื่อจัดถวายหลวงปู่ โดยหวังหากว่าหลวงปู่ได้ฉันอาหาร อาการคงจะดีขึ้นบ้าง แต่หลังจากถวายอาหารแล้ว หลวงปู่ก็ไม่ยอมฉันอาหารเลย แม้จะอ้อนวอนอย่างไร หลวงปู่ก็นิ่งเฉย นายสัญชัยที่ออกไปทำธุระข้างนอก ได้กลับมาโดยขับรถตามนายน้อยที่นำของมาถวายหลวงปู่เหมือนกัน เมื่อไม่สามารถจะทำให้หลวงปู่ฉันได้ ทุกคนก็พิจารณาหาวิธีว่าจะช่วยหลวงปู่ได้อย่างไร ในที่สุดก็เห็นพ้องต้องกันว่าให้รีบช่วยกันแต่งขันห้าขันแปดมาขอขมาหลวงปู่โดยด่วน ตามที่เคยกระทำมา และก็ได้ผลมาหลายครั้งแล้ว ซึ่งจะทำให้หลวงปู่หายป่วยได้ทุกครั้ง และนายสัญชัยยืนยันว่าถ้าได้แต่งขันมาห้าขันแปดขอขมาและหาแม่ชีมาร่วมสวดมนต์ถวายด้วย แล้วจะหายเป็นปกติ ทุกคนเห็นชอบด้วย จึงให้นายสัญชัยรีบดำเนินการโดยด่วน นายสัญชัยได้ขับรถไปที่บ้านขยุง เพื่อหาคนที่เคยแต่งขันห้าขันแปด เมื่อนายสัญชัยออกไปแล้ว ลูกศิษย์ที่เหลืออยู่ ซึ่งมีผู้ใหญ่บ้านรุนและลูกบ้านอีกจำนวนหนึ่ง รวมทั้งนายมีเจ้าของกระท่อม ก็ได้พากันแต่งขันห้าขันแปด เฉพาะหน้าอย่างรีบด่วน เพื่อเป็นการบรรเทาจนกว่านายสัญชัยจะได้พาคนที่แต่งขันห้าขันแปดมาทำพิธีอีกครั้งหนึ่ง โดยนายน้อยได้อาสาไปหาธูปเทียนในหมู่บ้าน โดยขับรถออกมาห่างจากกระท่อมประมาณสามร้อยเมตร รถติดหล่มไม่สามารถขับออกไปได้ ทั้งที่เคยเป็นทางที่ใช้ประจำ ด้วยความร้อนใจของนายน้อย ได้จอดรถล็อกประตูและขวางถนน ทำให้รถคันอื่นไม่สามารถเข้าออกได้ และได้อุ้มลูกเดินเข้าไปที่ในหมู่บ้าน ในระหว่างนั้นเอง นายสัญชัยได้ขับรถเข้ามา แต่ก็ไม่สามารถผ่านเข้ามาได้ เนื่องจากมีรถนายน้อยติดหล่มขวางทางอยู่ จึงได้กลับเอารถมาจอดไว้ที่บ้านนายน้อย ในระหว่างที่กำลังรอคอย นายน้อยออกไปซื้อธูปเทียนนั้น ชาวบ้านรวมทั้งผู้ใหญ่บ้านได้พากันทยอยกลับจนเกือบจะหมดแล้ว และได้มีหญิงชาวบ้านคนหนึ่ง พูดขึ้นมาว่า พวกเราน่าจะพาหลวงปู่ไปส่งที่โรงพยาบาล จะเป็นการดีที่สุด และแล้วพวกชาวบ้านพากันกลับไปจนหมด ซึ่งผิดจากทุกครั้งที่เขาเหล่านั้นจะอยู่กับหลวงปู่ตลอดเวลา จะกลับบ้านก็ต่อเมื่อหลวงปู่ได้เดินทางไปที่อื่นแล้ว สุดท้ายก็ยังมีลูกศิษย์กับหลวงปู่ในกระท่อมเพียงแปดคน รวมทั้งเด็กที่เป็นลูกของนายจุกนางเล็กด้วย ทุกคนต่างหาวิธีที่จะช่วยให้ความอบอุ่นแก่หลวงปู่ ซึ่งขณะนั้นได้พากันจับตาดูตามร่างกายของหลวงปู่ จะเย็นจัดตลอด บางคนก็ได้เอาหมอนไปอังไฟให้ร้อน แล้วนำมาประคบตามร่างกาย ให้หลวงปู่ บางคนก็ต้มน้ำร้อน หลวงปู่ได้สั่งให้ลูกศิษย์เอาผ้าชุบน้ำอุ่น มาเช็ดนิ้วมือนิ้วเท้าท่าน ทำความสะอาด และเช็ดชั่วทั้งร่างกาย โดยย้ำว่าทำให้สะอาดที่สุด บางแห่งตามนิ้วกับเท้าของหลวงปู่ ลูกศิษย์จะเช็ดให้ไม่สะอาดพอ หลวงปู่ก็ใช้นิ้วมือเกาถูอย่างแรงจนสะอาด เมื่อทำความสะอาดร่างกายพอสมควรแล้ว หลวงปู่ได้เอ่ยออกเสียงอย่างแผ่วเบาออกมาเป็นภาษาเขมรว่า เนียงนาลาน นางไหนละลด ซึ่งเสียงที่เปล่งออกมานั้นแผ่วเบามาก ทุกคนเข้าใจว่าเนียงนั้นหมายถึงนางเล็ก จึงได้พากันอุ้มหลวงปู่ไปขึ้นรถของนายจุกนางเล็ก โดยผู้ที่อุ้มนายจุกและนายตี โดยนายสุขเป็นผู้เปิดประตูรถให้ พอนำหลวงปู่ขึ้นนั่งบนรถ โดยลูกศิษย์ได้ปรับเบาะเอนลง เพื่อให้หลวงปู่เอนกายได้สบายขึ้น ท่านได้พยายามยื่นมือมาดึงประตูรถปิดเอง ลูกศิษย์จึงช่วยปิดให้ รถเลื่อนออกจากกระท่อมเพื่อไปโรงพยาบาลบัวเชษฐ์ ซึ่งอยู่ไม่ไกลมาก แต่รถออกไปได้ประมาณ ห้าสิบ เมตร อาการป่วยของหลวงปู่ก็เริ่มหนักมากขึ้นทุกที จนลูกศิษย์ที่นั่งอยู่ด้วยด้านหลังตกใจ และร้องขึ้นว่า หลวงปู่อาการหนักมากแล้ว และได้จอดรถ คนที่อยู่รถคันหลังก็วิ่งลงมาดู และก็บอกว่าอย่างไรก็จะต้องนำหลวงปู่ส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ เมื่อรถวิ่งออกมาอีก ก็มาติดรถของนายน้อยที่ติดลมขวางทางอยู่ ไม่สามารถออกไปได้ นายจุกได้ร้องตะโกนบอกให้นายจันวิ่งไปสำรวจดูเส้นทางอื่น ว่าจะมีทางใดที่จะสามารถนำรถออกไปได้ และเมื่อสำรวจดูโดยทั่วแล้ว เห็นว่ามีทางออกเพียงทางเดียว คือต้องขับฝ่าทุ่งหญ้าออกไปหาถนน แต่ไม่น่าจะออกไปได้ แต่ก็ตัดสินใจขับออกไป เหตุการณ์บนรถในขณะนั้น ในขณะที่กำลังเลี้ยวรถเพื่อขับผ่านทุ่งหญ้าออกไปได้นั้น ได้มีอาการบางอย่างที่เป็นสัญญาณแสดงให้เห็นว่า หลวงปู่จะละสังขารอย่างแน่นอน ให้คนที่อยู่บนรถได้เห็น ต่างคนก็ร่ำไห้ มองดูด้วยความอาลัยและสิ้นหวัง หลวงปู่เริ่มหายใจแผ่วลงเรื่อยๆ ในที่สุดก็ได้ทอดมือทิ้งลงข้างกาย แล้วจากไปด้วยความสงบ อย่างไรก็ตาม ลูกศิษย์ก็ยังคงนำหลวงปู่ไปที่โรงพยาบาล เผื่อว่าหมอจะสามารถช่วยให้หลวงปู่ฟื้นมาได้ ในระหว่างทางไปโรงพยาบาลนั้น นายศาสตร์ ชาวบ้านตาปิ่น อำเภอบัวเชษฐ์ ก็ขี่รถจักรยานยนต์สวนทางมา นายจุก ชะลอรถ และตะโกนบอกให้นายศาสตร์ ตามไปที่โรงพยาบาลบัวเชษฐ์ พอไปถึงโรงพยาบาล ทั้งนายแพทย์และนางพยาบาล ได้รีบนำหลวงปู่เข้าห้องฉุกเฉิน ทำการตรวจโดยละเอียด และลงความเห็นว่าหลวงปู่ได้สิ้นลมไปแล้ว ไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมง ซึ่งลูกศิษย์ต่างก็ยืนยันว่าสิ้นลมไม่น่าจะเกิน สิบ นาทีอย่างแน่นอน เพราะระยะทางจากบ้านรุนไปโรงพยาบาลบัวเชษฐ์ประมาณ สิบ กิโลเมตร และก็ได้ขับรถด้วยความเร็วสูงด้วย ลูกศิษย์ไม่ให้ทางโรงพยาบาลฉีดยา หรือกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งกับร่างของหลวงปู่ทั้งสิ้น เมื่อเห็นว่าไม่สามารถช่วยหลวงปู่ได้แล้ว ก็ได้พากันนำร่างหลวงปู่กลับมา พอถึงบ้านตาปิ่น ก็ได้แวะเอาจีวรเก่าของหลวงปู่ที่เคยให้ไว้กับนายศาสตร์ เพื่อนำมาครองให้หลวงปู่ให้อยู่ในสภาพที่เรียบร้อย และนายศาสตร์ก็ได้ขับรถมาด้วย พอมาถึงบ้านรุน ก็มีรถนายสัญชัยและนายน้อยจอดรออยู่ ก็ได้แจ้งว่าหลวงปู่ได้มรณภาพแล้ว และได้พากันขับรถมุ่งหน้าไปบ้านละลม พอถึงบ้านไพรพัฒนา นายจุกได้ขับรถแวะเข้าไปที่วัดบ้านไพรพัฒนา และได้บอกให้ข่าวกับหลวงพ่อพุธ วายาโม เจ้าอาวาสวัดไพรพัฒนาให้ทราบว่าหลวงปู่สวงได้ละสังขารแล้ว เหตุการณ์ที่วัดไพรพัฒนา เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา ในขณะที่หลวงพ่อพุธกำลังสนทนากับพระลูกวัด ก็ได้มีรถเข้ามาจอดจำนวนสี่คัน โดยมีนายศาสตร์ลงมาแจ้งกับหลวงพ่อพุธว่า หลวงปู่สวงมรณภาพแล้ว หลวงพ่อพุธอึ้งไปขณะหนึ่ง ก็ได้ถามว่ามรณภาพที่ไหน นายศาสตร์ตอบว่าที่โรงพยาบาล และได้นำศพของท่านมาพร้อมกับรถนี้แล้ว หลวงพ่อพุธจึงได้ลงไปเปิดประตูรถดู และได้กราบลงบนตักของหลวงปู่ และได้จับตามร่างกายและหน้าอกของหลวงปู่ดู และรู้สึกว่าท่านได้ละสังขารจริงๆ และได้ถามลูกศิษย์ว่าที่นำสังขารหลวงปู่มาว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไป ลูกศิษย์ทุกคนรวมทั้งนายสัญชัยได้บอกว่าจะนำสังขารของหลวงปู่ไปบำเพ็ญกุศล ที่วัดบ้านขยุง หลวงพ่อพุธบอกว่าให้เดินทางไปก่อน แล้วอาตมาจะตามไป ขบวนรถทั้งสี่คันก็ได้เคลื่อนออกจากวัดไพรพัฒนาจะไปยังวัดบ้านขยุง และหลวงพ่อพุธจึงครองจีวรเตรียมอุปกรณ์เรียกหาพระลูกวัดก่อนจะออกเดินทาง หลวงพ่อพุธได้อธิษฐานว่าสาธุ ถ้าหากหลวงปู่มีความประสงค์จะให้ลูกหลานได้เป็นผู้บำเพ็ญกุศล ก็ขอให้หลวงปู่ได้กลับมาที่วัดด้วยเถิด แล้วก็ได้นั่งรถติดตามไปที่บ้านขยุง แต่ไปถึงแค่บ้านโคกชาติ มีรถหลายคันจอดอยู่ และได้ให้สัญญาณไฟ จึงได้จอดดู แล้วปรากฏว่ารถที่จะนำสังขารหลวงปู่ไปที่วัดบ้านขยุง ได้บอกหลวงพ่อพุธว่าให้กลับไปที่วัดไพรพัฒนา แล้วก็ขับออกมานำหน้า หลวงพ่อพุธก็ได้นั่งรถตามมา พอมาถึงวัด เห็นรถที่มีสังขารหลวงปู่จอดอยู่ ที่ด้านทิศตะวันออกของศาลา จึงบอกว่าอย่าเพิ่งทำอะไร ให้อยู่อย่างนี้ก่อน และได้สั่งให้พระลูกวัดจัดเตรียมสถานที่ตั้งสังขารบนศาลา ส่วนหลวงพ่อพุธเองได้นำธูปเทียนมากราบไหว้ขอขมาลาโทษ และนิมนต์ร่างของหลวงปู่ขึ้นมาตั้งตรงสถานที่ที่จัดไว้บนศาลา และได้จุดธูปอธิษฐานว่า หากเป็นความประสงค์ของหลวงปู่จะให้ลูกหลานบำเพ็ญกุศลในที่นี่จริง ก็ขอให้ดำเนินการไปโดยเรียบร้อย และขอให้มีลูกศิษย์ของหลวงปู่ได้มาร่วมบำเพ็ญกุศลโดยทั่วกัน ต่อจากนั้นได้ดำเนินการบำเพ็ญกุศลให้กับหลวงปู่อย่างที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบัน นี่คือเหตุการณ์ทั้งหมดว่าเหตุใดสรีระสังขารของหลวงปู่สวงจึงได้มาตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ สำหรับคำสอนของหลวงปู่สวงที่เราได้ยินกันบ่อยๆ ออยเตียนเมียนบาน แปลว่าให้ทานแล้วจะร่ำรวย ทอเจิดออยละโสด แปลว่าทำจิตให้บริสุทธิ์แจ่มใส เตรวเวือดเรียซาเซล แปลว่าไปวัดรักษาศีล ออยเตียนสรู แปลว่าให้ทานมีความสุข พรที่หลวงปู่ให้เราตลอดมา บายติ๊กเจีย แปลว่าข้าวน้ำดี หมายถึงให้อยู่ดีมีสุข อุดมสมบูรณ์ด้วยความพอเพียง